มาเล่นอะไรนะ เล่นซ่อนแอบครับ พูดดีๆหน่อยดิ มาเอาหน่อยครับมาหน่อย ครับ รอดครับ เล่นซ่อนแอบครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดเลยนะ กด subscribe ให้ถึง 1,000 subscribe ครับ ผมจะฉลอง 1,000 subscribe ครับ โอเค ผมจะฉลอง 1,000 subscribe ไม่จริงดิ ไม่จริงควาย กด subscribe ผู้ติดตามให้ถึง 1,000 คนครับ ขอให้ผมถึง 1,000 คนเลยๆนะคะสาธุครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยครับ ผมแอบอยู่ตรงนั้นเลยนะ มามาโซ่ที่มอเตอร์สปอร์ตที่ ซอย SK ที่ซอย 82 ตรงนี้ครับ นี่ 82 ซอย 82ผมอยู่ซอย 82 ที่ซอย SK ครับ ที่ซอย SK ครับ ที่ถนนเขตบางบอน อ่ะ โอ้ไง ไป เนี่ยอ่ะ เออไปไกลที่สุดไปไกลที่สุด ไปไกลที่สุดครับ ไปไกลที่สุด เราจะไปไกลที่สุดในชีวิต เราจะไปไกลที่สุดชีวิตนะ พี่มัดไปนู้นละ เราไปตามไป โคตรเหนื่อย พี่มันอยู่นู่นใช่ไหม อ๋อไม่เห็นแล้วไปแล้ว นี่ที่ขับมานั้น เสื้อสีน้ำเงิน
ไอ้พี่มันโกงไอ้พี่มันโกง
พี่โกงพี่โกง นับเร็วเกิน <laughs> พี่ชายเรา bye bye มึงปล่อย ปล่อยให้พี่อยู่คนเดียวไป ไปละ รอดก็รอดอ่ะเอง ไปฟังทีมน้องนะ แอบด้วยทีมน้อง ทีมเดียวไป เพื่อนมันตามตาโอ้ยตามมา ผมไหนไม่รู้นะ ผมจะปิดคลิปนะ เออผมจะ ปิดหยุดนะหยุดคลิปนะ
มาเดี๋ยว
ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอีกก่อน
ไม้ไปเยี่ยมตลอดอ่ากินเหล้ากูไปแล้ว
ตัดไปแล้วจ้ากูไปแล้วจ้า กูไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า กูไปแล้วจ้า กูไปขึ้นรถจ้าเลยจ้า ผมจะแอบที่เดิมรถ ผมจะแอบในรถ แอบรถที่เดิม แอบในรถที่เดิม เฮ้ยเต็ม อะไรครับตรงเนี้ย ตรงนี้นะ เงียบไหมเงียบไหม ตายใส่สองนะ ใส่สอง เก็บแสง
ป้าไปเจอหนึ่ง ป้าไปเจอสาม อยู่นี่แล้ว
วันนี้เอาแค่นี้ครับเดี๋ยวรอบหน้าผมถ่ายอะไรก็ได้ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเรานะครับกด subscribe ผู้ติดตามให้ถึง 1,000 คนครับ ใกล้จะถึง 1,000 คนแล้วก็ บ๊ายบายครับอย่าลืม กดผู้ติดตามให้ถึง 1,000 คนนะครับตอนนี้ผู้ติดตามน่าจะ 973 มั้งครับกดติดตามให้ถึง 1,000 คนนะครับบ๊ายบาย
ไหน